สวัสดีครับผมมี Mercedes-Benz นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ปี สองพันสี่ นะนะครับอ่าวันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่ามี detail รายละเอียดยังไงบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปเลยอ่ะ นะครับ อ่าดูไฟหน้านะนะครับ ตรงนี้ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี Spotlight พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ มีที่ฉีดนะฮะล้างไฟด้วยนะครับ นี่แม็กนะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับ สวยๆ ยางแม็กซิสเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมดู detail นะครับ เห็นไหมรอบๆเลยนะนะครับ สวยๆเลยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคันนี้ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับคอมเพรสเซอร์นะ สวยๆ เดิมๆเลยแม็กนะฮะขอบ สิบเจ็ด นะครับ ดิสหน้าดิสหลังนะครับ เดิมๆพรีเมียมแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ จัดให้เลยนะฮะคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ออโต้นะครับโหมดนะฮะทุกอย่าง option นะครับครบเซตเลยมีเครื่องเสียงให้พร้อมเป็นเกียร์ออโต้ นะครับเบาะนะฮะสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งคนนั่งคนขับนะครับนะฮะสวยๆพรีเมียมแอร์แบ็กรอบคันนะคันนี้ detail นะครับนะฮะเบาะหนังแท้แน่นอนนะครับ ดูด้านหลังได้เลยนะครับ detail นะครับเห็นไหมนะครับอ่าด้านหลังสามารถปรับได้ตรงนี้นะเห็นไหมนะครับมีที่วางพร้อมเลยนะครับที่นะฮะใส่แก้วน้ำชัดเจนนะพี่นะเห็นไหมดู detail รายละเอียดนะครับ ระบบอากาศมีนะครับที่ใส่ของเพียบเลยนะครับ เห็นไหมดูกระทัดรัดนะครับ มีอุปกรณ์ด้วยนะฮะต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้อีกนะครับ ด้านหลังก็คือนะครับ มีเครื่องทรงเครื่องเสียงพร้อมนะครับ นิดนึงนะฮะอ่า accessory เล็กๆน้อยๆนะครับพรีเมียมนะครับจัดให้เลยเครื่องเสียงเย็นๆใจนะครับโอเคสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับ ผมขอเสนอราคาให้เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รถในฝันนะครับ รถที่วัฒนอ่าวัตไอวัตกรรมล้ำหน้านะครับ สามารถทักมาสอบถามได้เลยครับที่ S I S C ห้าห้าแปด นะครับ เราขึ้นช่องทางการติดต่อให้แล้วนะครับนะฮะสามารถรับชมคลิปเรารีวิวได้เลยนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใหม่นะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ รถสวยตรงปกไม่จกตานะครับ ต้องรถบ้านสมชายพี่นะครับ วันนี้ราคาดีการันตีต้องรถบ้านสมชายครับ สวัสดีครับ